ฝึกไปขอเอาบอลนะครับ ให้ชี้มือด้วย ให้ชี้มือด้วย แล้ววิ่งให้ไปถึง ให้ไปถึง จังหวะเดียว จังหวะเดียว เด็กบ้านนอกนะครับ ฝึกขอเอาบอลนะครับ ให้ส่งไปที่ที่เขาขอ วิ่งไปหน้านะ วิ่งไปหน้า marker วิ่งไปหน้า marker เห็นไหมนะ วิ่งหน้า marker แบบในเนี่ย แบบในบิวนี่แหละ วิ่งไปไหนก็ได้ เขาชี้ไปไหนเราต้องส่งไปตรงนั้น ไวไว ไว ไว ถ้าเขาเรียกบอลเมื่อไหร่นี่ ค่อยส่ง เขาวิ่งไปก็ช่าง ถ้าหากเขาไม่เรียกบอลอย่าส่ง เด็กบ้านนอกนะครับ การใช้เสียงในการรับส่งก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เขาวิ่งไป ถ้าเขาวิ่งไปชี้มือ แล้วก็ขอบอลนะครับ ต้องให้เขา ถ้าเขาวิ่งไปเฉยๆ ชี้มือ อะไรต้องวิ่งไปหน้า marker นะ วิ่งไปหน้า marker วิ่งไป marker วิ่งไป marker อย่าอยู่ตรงกลางนายเจมส์ อย่าอยู่ตรงกลาง อย่าอยู่ตรงกลางนายเจมส์ เขาเฮ็ดแบบไหนเบิ่งนี่ เบิ่งดูเขานี่ ให้พี่เขาทำนี่ วิ่งไปหน้า marker เกม ในเกมมันบ่ฮู้จักคำว่าหน้า marker เลยฮะ นี่เห็นไหมนี่ ดูพี่บิวเขาเฮ็ดนี่ เห็นไหมเนี่ย เขาจะวิ่งไปเลย หน้า marker ที่ไหนก็วิ่งไป นี่คือความยุ่งยากของเด็ก 10 ปีนะครับ ความเข้าใจก็น้อยนะครับ อันนี้เป็นเด็ก 12 ปีนะครับ ส่วนฝั่งนั้นจะเร็วหน่อยนะครับ เป็น 13 15 ปีนะครับ นี่คือการใช้เสียงนะครับ เพราะว่าเด็กบ้านนอกจะไม่ค่อยใช้เสียงนะครับ